ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เอติมายะ อุปริมายะ วิสายะ ตาธนะ อิริสมิง ปัพพเต มหากัสสเปนะ หาปิตัง พุทธปุรัง อาคาตุ จิรสานามามิ สุวรรณะ รัชตัง รัตนัง ปณีตัง พุทธปุรัง พระเจติยังอหังวันทามิ สัพพะทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โกนเสม็ด บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา พญานาคทั้งเจ็ด ที่ดูแลรักษาปกปักรักษา เจดีย์พระธาตุพนม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา วันพระวันศีล วันธรรมสวนะแปดค่ำเป็นมงคลอย่างยิ่ง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพรในวันนี้ได้มีศรัทธาบูชาผ้าห่มพระธาตุเพื่อประกอบพิธี ห่มผ้าเจดีย์พระธาตุพนมจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ยัคเคพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มยังพันเต อิมังวัฏถัง สัพปริวารัง พุทธัสสะ ปูชนะถายะ สังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อายัง อิมินา วะเถนะพุทธัสสะบูชาธัมหะคันเตวะ มาตาปิตุอาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีครตังอิตายะสุขายะสังวัตตุ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมนำมาแล้วซึ่งผ้าผืนนี้พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอการบูชา พระพุทธเจ้าด้วยผ้าผืนนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา เป็นต้นด้วย อิมานิ มัจจังพันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ภันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าบอกชื่อด้วยค่ะ ครับ ยมว่าตามได้น้อมนำมาแล้วซึ่งจตุปัจจัยขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีโอกาสมีเวลา มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรือง ในธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้และในขณะนี้ ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทีนี้มีแม่ญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามเด้อแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกในข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันว่าเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยนะจ๊ะเชิญจ้า ที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ไม่สามารถที่จะทราบได้ ขอเดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์ มีฤทธาศักดาเดช เทวบุตรเทวดา ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม จงนำข่าวสารทานกุศล ไปบอกข่าวให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ได้รับทราบและมารับอนุโมทนา ซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศให้ ในขณะนี้ หากตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเข็ญใจก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอา บุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมา และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในขณะนี้มีถวายพระหงพระธาตุถวายจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุง พระพุทธศาสนาบูรณปฏิสังขรณ์ เจดีย์พระธาตุพนม ค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพลชำระหนี้สงฆ์ และทุนการศึกษา ของพระภิกษุสามเณร วัดพระธาตุพนม ในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลายมีศรัทธาจะนำพระองค์พระธาตุที่ประกอบพิธีเสร็จแล้วเวียนประทักษิณรอบเจดีย์พระธาตุพนมสามรอบเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ความเจริญหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเพราะเข็นเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายรับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววันด้วยเถิด อาได้สเสกคาถาให้ฟังเด้อตั้งใจเด้อเป็นมงคลนับกัน เป็นนายกก่อน เป็นรองปลัดอยู่ในเทศบาลหนองบัวลำพู ลูกศิษย์ก็อยู่หันลูกศิษย์หน้าเตชินก็อยู่หันเนาะ เออ ว่าตามเด้อใส่คาถาเด้อว่าตามเด้อนอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอกหนองบัวลำพูมาทำบุญขนาดนี้สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยานในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้พระครูสุตา เจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมท่านได้นำถวายพระองค์พระธาตุนำถวายจตุปัจจัยท่านได้เจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร ปวัตนสูตรเฉลิมฉลองศรัทธาญาติโยมในวันนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญวันพระวันศีลวันธรรมสวนะดังกล่าวแล้วท่านนำถวายรูปเดียวเจริญพุทธมนต์รูปเดียวตั้งแต่ต้นจนจบไม่ติดไม่ขัดกล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว อายะน้ำ โม จะ ไม่ได้สวดเลยสวดให้พ่อฟังอยู่หรอก ฉลองประหลัดเฮ้ยเออเป็นแต่ปีละประหลัดนะ
เป็นรองปลัดครับ
เป็นรองประหลัดเป็น
สิบกว่าปี
ขอโทษโทษ ทดสอบทดสอบประหลัด เอาสามีเนาะ
ยังไม่ทันได้สอบ
เออสำเนียงก็อึดใจแล้วนะ พร้อมเด้อยะถาวริวหาปุราปริเปติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสเมจตุสเปเปรตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติระโสยถาอายัญจะโคตกินาทินาสังฆมิสุปฏิปิตาทีการังตังอิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะยังนิทจิตโตเปตนะปูชาจกตาอุลาลาปรัญจปิคุนา มนุปตินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติอลพอตต่อเด้อมันเด้อโสอัตตาระโตสุติโตเวรุระโหพุทธศาสเนอโรโคสุติโตหิสหสัพเพหิยะเตปิสาอัตตาระธาสุติตาเวรุระหพุทธศาสเนอโรคาสุติตาโหหิสหสัพเพหิยะเตปิพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโรนวสังโฆมัคคปะระโทอิเจตังรัตนตยังเอเตสนานุภาเวนะสัพพันตรายาวินาสันตุสัพพทาเอเตสัญญานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพยาสัพพโรคาสัพพสัตตุวินาสันตุสัพพทาอายุโทวรโทธีโรวันนาโตปฏิภาณโตสุขาสทาตาเมธาวิสุขังโสอติกจติอายุงทัตวะพลังวันนังสุขัจปฏิภาณโตทิกายุยสวามุติยตายตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตเตอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพในสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปในมาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเออ เอาน้ำยาไปยา สัพพยานังนโตต เอวังตวังวิสุทธิชัยสุสุปมังคะเรอปราชิตปรังเกสิเสปตาวิโปคะเรปนิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกตุวานาปตเตปะทักขิเนเทพนาถพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปในมาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วย เออ รับ
ลูกสาวเนาะ สอบอะไรเป็นอะไรเนาะ ได้ดวงมีดวง ชื่อ ชื่อเบียน
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท
ภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปัน โน อยู่รั้วมหาลัยก็
โธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต
ทดลองอยู่ อบรม ปฏิบัติงานทดลองสอน
โลก
ทดลองหลายๆอย่าง
วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุส
ทางคุณสนามบิน คุณ
สานังพุท
นางสาวรังสียา
โธภะคะวาติอิติปิโส
ธนเศรษฐ์สวัสดิ์
ภะคะวะ
ขอพระปู่เนาะให้บุญปู่สาธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัม
ุ ไปสอบผ่านสอบได้สอบติดดังที่คิดดังที่ปรารถนา
ปันโนสุขโต
ถูกต่อหน้าต่อพระธาตุไหว้ทุกแขนนี่จะถูกเลยมีแต่ได้กับได้
โลก วิทูอนุต ตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง
ทำอะไรก็ขอให้ได้ขอให้มีนะครับ คุณมนตรีหานโยธ
พุที
คุณทิพ
โธภะคะวาติอิติปิโส
พร จอมวิไลเด็กหญิง
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุท
ทิ นยานยาหานโยธีเด็กหญิงมาริพรชัยตันเทือก
โธ วิ ชาเวลา นะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอ
ได้มาร่วมทำบุญแล้วอนุโมทนาด้วย เนี่ย
นุตตโรปุริสธรรมสารติสัท
ผอท่านก็พาลูกหลานเนาะมาทำบุญ
ธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
ร่วมกุศลเขียนชื่อใส่พระองค์ด้วยนะครับเขียนหรือยังเนาะพระองค์พระธาตุก็เขียนไว้เลย
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
เวลาเขาประกาศสอบก็ให้มีชื่อเราปรากฏ
สัน ทิติโกอากาลิโก
เหมือนมาทำบุญไหว้พระธาตุให้มีชื่อ
เอหิปัสสิโก
ให้มีเสียง
โอปนะยิโกปัจ
ประกาศต่อหน้าพระธาตุ
จ
อย่างศักดิ์สิทธิ์
ตังเวทิตาโพวิญโยเหติสวากขาโต
อยู่ที่ดวงด้วยนะบางทีเนี่ยความรู้เราก็ส่วนหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ
ภะคะวตา ธัมโมสันทิติโก
อยู่ที่ดวง
อากาลิโกเอหิปัสสิโก
ก็อยู่ที่ดวงด้วย บางคนสอบได้แล้ว
โอปนะยิโก ปัจ
ระดับไว้แล้ว
จ ตังเว
ในเขตนั้นไม่ประกาศสักกี่คนแต่เกษียณน้อยอย่างนี้
ทิตาโพ สวา
ก็โอกาสเรียกก็น้อยนะครับอยู่ที่ดวงอยู่ที่ช่วงจังหวะด้วย หลายๆอย่าง ก็รวมเข้าก็เป็น ความโชคดี signature
สาวก
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
สังโฆยายปฏิปันโน
เหมือนเราถือมันเทานี่แหละกลับไปบ้านโอ้เจ้ามาตรธาตุพนมบอก
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสา เมติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สิ่งที่บอก ไป เดินมาแล้วนะครับ
ยะติทัง จัตตาริปุริสายุคานิอัต
เดินไปขอนแก่นรถท่านไปญี่ปุ่นใน ความเจ้า
ถาปุริสา
สัญลักษณ์
ภะละเอสะภะคะวะโต
หนึ่งวัดมีอยู่สามเส้น พร้อมกันนะครับ
สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยภากินายโย
ไปเนาะ นายชาติชาย เขียนรูป
อัญชลิอารานิโย
นางสุกัญญา นาง
อนุตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ
สาว อา นางสาวสิวั นางสุ
เอ
ภา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
นางสีโรจน์ มอเตอร์
สัง
ที่ไหนมอเตอร์ หนึ่งร้อยบาท
ภะคะวะโตสาว
ถวายค่าน้ำค่าไฟค่าค่ากินถวายที่ที่อาศัยคุณวิวครับ
อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัส
ชั่ว อนุโมทนาทานศีล รักษาศีล
สะ
สองทำความดี
เอ เตอัทราธาสุกิตาเวรุราหพุทธศาสีเนอโรคาสุกิตาโหตสหสพเพหิยาติเภ
ทำการทำบุญสร้างบารม สามทำจิตใจให้มีความสามัคคี
สุนัตุปนโตเยเทวาสมิทานิอาติกตาติกายุกาสตาวตุสุกิตาโหตุสัพพทาราคันโตสัพพสัตตานังราคันโตเจนะสาสนังยากาจิปัสนาเตสัพพะเมปุเรโต
ก็นั่งสมาธิ มีจิต ไม่อาฆาตมาร้ายใคร สมมากเลยนะเริ่มเนาะนะ
มาโนราตายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสัพพสัพพะระหะคาโรคาจุปภาวะเตสังนิวาเรตุยาสัพพตังกายสุขังจิตตสุขังอาวหังตุยะถาหังอิติตุราชยาปะการานามิติตัง
ทำบุญจะได้อานิสงส์มากขึ้นเลย ก่อนทำ ให้มีความศรัทธาถ้าทำ ให้มีความ เลื่อมใส และอยากทำ
พุทโธสัพพัญญุตยานุธัมโมโลกุตโรวโรนวาสังโฆโมฆะปะระโตอิเจตังรัตนตยังเอเตสัทธานุภาเวนะสัพพันตรายาเวนะสันตุสัพพทาเอเตสัจจานุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูเวนะสันตุ
ก็ไม่ต้อง คิดอะไรมากเนาะ ทำแล้ว ถ้าทำไม่ได้มันก็เสียดาย การที่มาจาก ทางหลวงสร้าง อันนี้มันก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ ก็ทำแล้วสบายใจ
สัพพะทาชินานุภาเวนะจิตุปตโวธรรมานุภาเวนะจิตรสังโฆสังขานุภาเวนะจิตตรายโย
มีความสุขก็ถือว่าได้บุญแล้วนะครับปัจจัยจะตู้เลยนะครับ คุณกมลนามสกุล
สัทธมานุภาวะปริโตจรามิจินปัญจเร
นี่นะ
ต
ผมขอนแก่นิ มาแล้วสาธุหนึ่งร้อยบาทเนาะนางสาว
อ่า ผู้ชายก็ลงข้างในได้เลยผู้หญิงก็ส่งข้าง
นัท ธิ นัท นัทนาริน สิบสองเนาะ เส้นใหม่นะครับ ใครที่จะออกเส้นถนนหมายเลขสิบสองมุ่งหน้าสู่ขอนแก่น ยางตลาด แนะนำให้เติมน้ำมันไว้ให้เต็มนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันยังไม่ค่อยได้สร้างนะครับ
เอาไว้เลย
ท่านไหนจะเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องน้ำก่อน
ส่งเลย
ร้อยกว่าโลนะครับร้อยกว่าโล
เอาได้พอดีเอาขึ้นไปเลย
แทบจะไม่ค่อยมีปั๊มเลย
ตั้งรับขึ้นไปเลย
ถนนหลวง
ไปเลย
ไฮเวย์
เงียบเงาเลยป่ะดึงเหตุตึงเงาเลยป่ะ
หมายเลขสิบสองนะครับคุณ
เออเดี๋ยวไปซื้อมาขายดึงเหตุตึงเงาเลย
บูจิน กลิ่นหอมพร้อมครอบครัวจากเชียงรายก็ได้มาร่วมทำบุญแล้วอนุโมทนาด้วยนะครับ
ไป
ให้ท่านโชคดี ให้มีความสุขหมดทุกโศกให้มีโชคมีชัยได้หลายชั้นนางสาวธัญญาพร
สิริทิติมติเตโชชยาสิติมเหติมหาคุณาปรมิตปุญญาธิการสสัพพันตรายานิวารณังสัพพตาสัพพะกะวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวติงสมหาปุริสลักขณุภาเวนะอสิตยานุปยัญชนะนุภานะปุญญธรรมการานุภาเวนะจัปปานาจิยานุภานะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะ
ธนนามพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็พายคนแขนอีกเลยจ้า ให้โชคดีให้มีแต่ความสุขความเจริญ ระวังลื่นเลยนะครับค่อยๆเด
ทัสสะอุปิปารมิตานุภาทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะภาลานุภาเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสิริ
น เด็กสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุควรมีผู้ประคับประคองอยู่ ข้างๆตลอดเวลา ป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เอา
กราบมือไหว้ ขอพรพระธาตุเสร็จแล้ว
โชคดีจะมีแต่ความสุข
ก็ขออนุโมทนา
ความเจริญ มีชื่อเรื่องนามปัจจัยหยอดตู้เลยครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ
เดินเสริมส่งให้ท่านท่านจะได้ดี
เจริญทำกุศล
ให้ชาติ
กับวัดพระธาตุพนม
ช่วงนี้ มีชื่อลงนามเลยครับ ซื้อที่ซื้อทางต่อเนาะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนจะเป็นผู้ไม่เร่ร่อน ไม่ยากจนไม่ไม่ไร้บ้าน
ว่า เจ้าศรัทธา
ไม่เป็นผู้มี ที่อาศัย ดีอย่างไร เด็ก เด็กหญิงเนาะ เด็กหญิงภัทรพร บุญ สำโรงพร้อมครอบครัวสามร้อยบาทจากขอนแก่น
สองห้อง
นะ อนุโมทนาด้วยพี่น้องจากขอนแก่น ทุกวันนี้ถนนสะดวกสบายแล้วจากธาตุพนมแล้วก็ ไปเลี้ยวขวาสี่แยกบ้านนอก เข้าจอดดีไฟแดงเลี้ยวซ้ายก่อนก็บุญหลวงของจากของคนแดง
โนพันเต
ร่วมดูแล
เตติเย
หมายเลขสิบสอง
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นากตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
เตติเย
ค่าน้ำถวายค่าไฟ
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นากตัง
สานิสังฆจาริเตรักขันตุสุรักขันตุ
มือบ่อย
กล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน
ทรัพย์ส่วนตัวให้เป็นทรัพย์ส่วนตัว
อะระหะโต
ทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพันเต
ไม่ได้ทำอะไรอีก
เจติยัง
เจติยัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
ชัยศรี
ธรรมทุโนพันเต
อุทิศให้คุณ
กายกัมมัง
ชัยศรี
วจีกัมมัง
ยาสำริ
มโนกัมมังข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
กัญญา
เทวบุตรเทวดา
เป็น
ที่พิทักษ์รักษา
กันยายนเนาะ
เจดีย์พระธาตุพนม
กันยายน
เจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวง โกนเสม็ก บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอเชิญบอกชื่อด้วยนะ
คุณชัชวาลนาง
ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาส
หาไทยสงฆ์จากบุรีรัมย์อำเภอเมืองร่วมทำบุญถวายที่ดินหนึ่ง
มีเวลา มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม
พันบาท
ในวันสำคัญ
สาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ
ทางพระพุทธศาสนา วันพระวันศีล
อยู่บุรีรัมย์ที่ดินก็เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็
วันธรรมสวนะ แปดค่ำ
ซื้อถวายให้วัดอีกสาธุ
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีศรัทธา
อนุโมทนาด้วยนะครับ
นำพระองค์พระธาตุที่ประกอบพิธีเสร็จแล้วเวียนประทักษิณ
คุณยายก็มาแล้ว คุณยายบุญจันทร์บุญศรี
รอบเจดีย์ พระธาตุพนมสามรอบเพื่อเป็นพุทธบูชา
คุณลีลาวดีสมีเดชา พิษณีถวายสี่ร้อยบาทจากกาฬสินธุ์
ธรรม บูชา สังฆบูชาข้าพเจ้าทั้งหลาย
เชียงเครือ สาธุ
ได้นำพระหกพระธาตุ
อยู่ดีมีแห้งคุณยายเด้อ
ห่มเจดีย์พระธาตุพนมเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีเป็นสิริมงคล
ยาย เศร้าแอวดี ดีของเรา สาธุ
ในวันนี้ ประกอบพิธีเสร็จแล้วในขณะ
แห้ง ได้เงินเดือนแล้ว
ประกอบพิธีอยู่นั้นบางครั้งบางทีข้าพเจ้าทั้งหลาย
เขากำลังคัดเลือกสวอยู่เนาะ
ซึ่งเป็นมนุษย์ปุถุชน
แต่คุณยายไม่ต้องคัดเลือก
อาจจะประมาทพลั้งพลาดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้แต่งตั้งเลย เรามาหกสิบปีขึ้นไปก็ได้ทันที
ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่มีเจตนา
นะสวนะ สูงวัย
และหาเจตนามิได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาป
ด้วยนะครับให้ท่านโชคปีใหม่ ถวายที่
ไม่ให้เป็นเวรไม่ให้เป็นกรรมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยอวยชัยประทานพร
ที่สังกัดขอนแก่น จาก กาฬสินธุ์ ครับ ผ่านไปก็จะไป
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้อง
จุดที่ หน้าบุรีนะครับ หลวงปู่ศิลาเนาะผ่านไป
วงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล
ศิลา
กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้า
วัดใหญ่ ที่
จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัย
ตอนนี้ก็เจริญแล้ว
ทั้งหลายทั้งปวง
มีตลาดด้วย
อันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศก
มีบารมีท่านเมตตา ชาวบ้านก็ มีรายได้ ไม่
หายโรคหายภัยหายพยาโรคาเพราะเข็นเวรภัยหายไปทันทีขอวันขอเดือนขอปี
ครูบาอาจารย์ท่านมี อยู่ที่มีมีตลาด
ขอวันขอให้เคลื่อนขอเดือนขอให้คลายขอปีขอให้หายหายรับดับไป
เขาก็อยู่ การสร้าง สร้าง
มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัย
การสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงเรียนสร้าง พระ ท่านที่
มนุษย์ปุถุชน
คุ้มครองอยู่
จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จ
ก็เป็น วัตถุหลายสิบบาท
ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววัน
ค่า
จะได้มีโอกาส
เงิน
ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ที่ดินแต่ละปีประมาณสอง
ให้เจริญ
ให้เจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิ
สร้างมาหลายปีแล้ว
ด
บางครั้งบางทีต้นไม้ใหญ่รากมันลงลึก ไปอุดตัน